สวัสดีครับผมเติร์ก นรภัทร ไก่แก้วนะครับเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมสุโขทัย FC ครับผม
ส่วนผมนะครับคือโค้ชปิงโค้ชฟุตบอลที่เจ๋งที่สุดในโลกที่วันนี้
อืม
มีการแข่งขันเป็น2ทีมที่จะมาท้าแข่งกับทีมคุณเติร์กและทีมของโค้ชปิงปิง
อืม อ๋อ
คุณบอกก่อน
ท่านครับผมนะแขกรับเชิญท่านแรกของผมนะฮะฝั่งผมก่อนนะขอเชิญพี่เอกชัย สำเรครับนะจาก โปลิศเทโรครับผมนะฮะนี่มาเลยครับ นี่วิ่งเร็วจริง
โอ้ โชว์ skill ความโชว์
วิ่งเร็วจริงครับ
skill การวิ่งตั้งแต่ต้นเริ่มต้นเลย
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับปิงสวัสดีครับเติร์ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอันนี้เติร์กนี่ปิงเหรอ
ไม่เจอกันนานเติร์ก
เฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าเราอะไหวเปล่า
เอาแนะนำตัวก่อนสวัสดีครับผมเอกสำเรนะครับผมนักเตะโปลิศเทโรครับ
นะครับ เปิดมาก็ฮาแล้ว เดี๋ยวมาดูคนที่สอง
คนที่สอง
บอกเลยคนนี้เนี่ยดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไม่ธรรมดาอีกแล้ว
เป็นอดีตทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะ
ทีมชาติไทยทุกใจ
แล้วก็เล่นกองหน้ายิงคมมาก
กองหน้าด้วยโอ้ยนี่ทำประตูบ่อยเลยทำประตูบ่อย
ใช่ ตรงเป็นตรงอ่ะ
บอกหน่อยประตูหน้าประตูหลัง
ประตูหน้าดิ
โอเคจัดมาเลยจัดมาเลย
โอเคครับคนที่สองนะฮะน้องทูชนานันท์ป้อมบุปผาครับผม้
โอ
สวัสดีครับน้องทูสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ผมทูชนานันท์ป้อมบุปผานะครับ อยู่ สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับผม กองหน้าครับ
กองหน้ากองหน้า
คุณยังมีทีเด็ดอีกไหมคุณมีทีเด็ดอีกไหม
ทีเด็ดผมนะฮะไม่ต้องพูดเยอะเอาเป็นว่าฝั่งผมไม่ต้องพูดเยอะเน้นทำมากกว่า
โอ้ยเน้นทำด้วย
เน้นทำมาเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
มาดูทีมเด็ดทีผมดีกว่าครับว่ามีใครกันบ้างอ้าวน้องๆมา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เดี๋ยวผมไปก่อนครับ
นี่ครับ โอเค อยู่ฝั่งนี้กันเลยครับ นี่เลยครับคือทีมเด็ดของทีมโค้ชปิงปิง
โอ้โห
นี่ครับมีแต่ละคนเป็นไงบ้างครับนี่ฝึกมาอย่างดี
เด็ดไหมครับเด็ดไหมเด็ดไหมเด็ดไหม
train มาอย่างดี train ตั้งแต่เมื่อคืนยันเมื่อเช้าพร้อมที่จะสู้
เฮ้ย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 
ทุกคนพร้อมสู้ไหมวันนี้
พร้อมค่ะ
โอเคเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเกมการแข่งขันวันนี้จะเป็นยังไงบอกเลยนะครับว่าแมตช์วันนี้ร้อนแรงดุเดือดเลือดพล่านที่สุดในโลกเรามาดูกติกากันดีกว่าครับว่าวันนี้กติกาเป็นยังไงบ้าง Free Kick Commander ศึกแข่งขันปิดตายิงประตู ให้ผู้เข้าแข่งขันปิดตายิงประตู และทำประตูให้ได้ 3 แต้ม โดยลูกทีมที่อยู่ขอบสนามต้องคอยสั่งการบอกทิศทางให้กับเพื่อนของตัวเอง หากผู้เล่นยังยิงไม่เข้าประตู ต้องสลับผู้เล่นในทีมลงสนามทันที หากทีมไหนทำประตูได้ 3 แต้มในเวลาที่น้อยกว่า ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะไปเลยครับ มาเริ่มกันที่ทีมแรกเลยนะครับ เริ่มกันที่น้องเชอรี่เลย เดินเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผยมาที่ลูกบอลจะยิงแล้วครับจะยิงจะยิง เข้าไหมเข้าไม่เข้านะครับ ออกแฉลบไปข้างประตู เอาครับ ส่งคนต่อไปเข้ามาเลย ส่งคนต่อไปเข้ามาคนที่สองคือน้องวิวครับ จะยิงเข้าหรือเปล่าสำหรับคนสวยคนนี้ แหม่สวยจริงๆครับ เอาครับ ง้างขาแล้วครับกำลังจะง้างขาแล้ว เพื่อนๆเชียร์กันใหญ่อ้าวทุกคนคอยสั่งการกันใหญ่ โอ้โหเข้าจนได้ครับ คะแนนแรกมาแล้วครับสำหรับทีมน้องๆพริตตี้ ยังไม่ถึง1 นาทีมาแล้ว1ประตู
โอเคครับ คนต่อไปครับ
ต่อไปครับเป็นตาของน้องแนนนี่คนที่ 3 แล้วนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะยิงประตูได้หรือเปล่า นี่ต้องบีบกันใกล้ๆเลยบีบกันใกล้ๆ โอเคครับ เดินเข้ามาอย่างมั่นใจ โอเคก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปง้างแตะครับโอ้โห เข้าจนได้ เข้าอีกแล้ว ดีใจกันเชียร์โหทั่วทั้งสนามเลยครับ โอเคครับ คนที่สี่ครับ อันนี้ต้องบีบดีๆหน่อยครับ ต้องบีบดีๆหน่อย อันนี้คือการบีบนะครับ ไม่ได้แตะอังแต่อย่างใดโอเค เดินเข้ามา เดินเข้ามาด้วยความมั่นใจหรือเปล่าสะดุดทำไม โอเค ถึงที่หน้าฟุตบอลแล้วนะครับ จะเตะได้ไหมเตะได้ไหม โอ้ อันนี้คือยิงเข้าแล้วนะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเตะแล้วมันกระเด็นออกมานะครับ ภาพนี่อาจจะจับไม่ได้แต่จริงๆในสนามเนี่ยคือยิงเข้าไปแล้ว เท่ากับว่าตอนนี้ทีมพริตตี้ทำไปทั้งหมด 3 ประตูแล้วครับ มาครับน้องคนที่ 5 น้องคนนี้สูงยาวเข่าดี น้องนานานี่เอง สังเกตได้จากรอยสักที่ขานะครับ ดูนะครับว่าน้องคนนี้จะยิงทำประตูได้หรือเปล่า มั่นใจไหม เฮ้ยเข้าประตูอีกแล้วครับ เข้าไป 4 ประตูเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ยิงมาแค่ 5 คนเท่านั้น มาต่อกันที่น้องคนนี้ครับ น้องสุดน่ารักปุ้ยปุ้ยคราวนี้เพิ่มกติกาขึ้นมาหน่อยเพื่อเพิ่มความยากให้มากยิ่งขึ้น ให้หมุนตัวนะครับ หมุนตัว 3 รอบและเดินเข้ามาเตะฟุตบอล ดูกันว่าน้องปุ้ยปุ้ยจะเจอลูกฟุตบอลหรือเปล่า
เอาละครับอ้าวเดินผ่านลูกฟุตบอลแล้ว เดินผิดทิศแล้วครับไม่ใช่ตรงนั้นครับ เพื่อนๆตะโกนเชียร์กันใหญ่เลยครับว่าให้ขยับมาทางซ้ายนะครับจะเจอลูกฟุตบอลหรือเปล่าจะเจอไหม โอ้เขี่ยแล้วครับเขี่ยโดนอ้าวเตะล้มครับเตะล้มอ้าวนั่นลูกฟุตบอลออกข้างสนามยิงไปกันใหญ่เลยโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้เพื่อนๆก็เชียร์กันใหญ่นะครับว่าให้ไปหาลูกฟุตบอล น้องปุ้ยปุ้ยจะเจอลูกฟุตบอลหรือเปล่า ขยับเข้ามาใกล้อีกนิดครับขยับเข้ามาใกล้แล้วใกล้ขึ้นเรื่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆจะทำประตูได้ไหม โอเคครับเจอแล้วอ้าวเตะอากาศอีกแล้วครับโอ้โห นี่คือเตะฟุตบอลหรือตีกอล์ฟทำไมมันวืดบ่อยจริงๆ เอาครับเพื่อนๆร่วมเชียร์ทั้งสนามเลยครับ คอยสั่งการให้น้องปุ้ยปุ้ยทำประตูให้ได้ในประตูนี้ถ้าทำได้ก็จะเป็นประตูที่5ทันทีโอ้เตะล้มอีกแล้วครับท่าน แต่น้องยังมีความมั่นใจอย่างล้นเหลือครับเตะอีกที ครับไม่ถึงประตูนะครับประตูนี้ พลาดไปอย่างน่าเสียดายสุดท้ายเกมนี้จบเกมที่3นาทีทำประตูไปได้ถึง4แต้มครับสำหรับทีมโค้ชปิงปิงครับ
มันจะยากไปเราในฐานะเราเป็นนักฟุตบอลอาชีพเราเลยต่อให้น้องเขาเมื่อกี้น้องก็ปิดตาสองข้างเราก็ต่อให้น้องเขาข้างเดียว เนี่ยมองไม่เห็นแล้ว
กติกาเราเหมือนเดิมเลยนะครับคราวนี้เป็นทีมนักเตะนักเตะต้องหมุน3รอบก่อนที่จะเดินตรงไปเพื่อไปเตะลูกบอลเข้าโกล3รอบ 3รอบอ้าวมันไม่ง่ายหรอกลองดู
เอาครับเริ่มเกมกันแล้วครับตอนนี้คุณเอกชัยสำเร่นะครับต้องทำการหมุนตัว ครับก็ยังทำการหยอกล้อกับลูกทีมกันอยู่
เฮ้ยโกงไม่ดีนะ
นึกว่าไม่เห็นก็ปิดตาเมื่อกี้เหมือนไม่เห็นเลย
ปิดค่ะพี่ จะเอายังไง
อุ้ยตกอุ้ยตก
น้องหลิงเกิดอาการหลงทีมนะครับพยายามจะใส่ผ้าปิดตาให้สงสัยกลัวพี่เอกชัยสำเร่เขาจะโกงครับ
คุณอยู่
นี่ครับ
คุณอยู่ทีมไหน
ช่วยเขาช่วย
คุณอยู่ทีมผมนะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
โอเค โอเคหมุน3รอบครับ
แค่นี้พี่ก็เข้าบ้านไม่ได้
โอ้ยวันนี้มีใครเลือดหัวออกนะคนอ่ะ
โอเคคราวนี้คุณเอกชัยใส่ที่ปิดตาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตรวจสอบความแน่นหนากันเล็กน้อยจากนั้นก็เริ่มทำการหมุนตัวรอบที่1รอบที่2อ้าวจะเดินไปทางไหนยังนับไม่เสร็จเลยจะเดินไปหาพริตตี้ท่าเดียวแหมนี่เนียนนะครับเป็นนักฟุตบอลนะครับนี่ได้โอกาสเยอะเหลือเกินโอเคครับหมุนอีกหนึ่งรอบนะครับทีนี้เราก็จะปล่อยคุณเอกชัยสำเร็จแล้ว ซึ่งทีนี้ทางฝั่งชนานันท์ป้อมบุปผาและคุณเติร์กต้องคอยสั่งการให้คุณเอกชัยรู้ว่าลูกฟุตบอลอยู่ที่ไหน เอามือปัดครับเอามือปัดครับกำลังหาทิศทางบอลสุดฤทธิ์ครับอ้าวน้องแนนนี่ทำอะไรน้องแนนนี่แอบยกบอลหลบคุณเอกชัยครับเอ้ยมันโกงอย่างนี้กันได้นะครับอย่างนี้มันก็โกงกันได้เหมือนกันคุณเอกชัยหาบอลอยู่เลยครับไม่รู้อยู่ไหนเพื่อนเพื่อนบอกให้ถอยหลังแต่ก็ไม่รู้ทิศทางครับเพราะว่าปิดตาอยู่หมุนไป3รอบ โอเคครับคุณเติร์กบอยถอยหลังครับน้องแนนนี่ไม่ยอมครับหลบบอลไปอีก เอาแล้วโอเคครับตอนนี้คุณเอกชัยขยับมาทางซ้ายเรื่อยๆน้องแนนนี่จะหลบบอลแต่คุณเอกชัยก็เตะไปเบาๆครับแต่ก็ไม่เข้าประตูครับก็ต้องไปเตะกันอีกรอบครับคุณเอกชัย เริ่มเดินหน้าขึ้นเรื่อยๆครับ คุณเอกชัยกำลังเริ่มเดินหน้าครับเข้าไปหาลูกฟุตบอล ดูนะครับว่าคุณเอกชัยจะเข้าถึงลูกฟุตบอลได้หรือเปล่าน้องฟองเบียร์ตอนนี้ครับงัดทีเด็ดมายืนขวางเต้นยั่วครับคุณเอกชัยปิดตาอยู่เขาจะเห็นไหมครับว่าฟองเบียร์เนี่ยเต้นยั่วอยู่อ้าวอ้าวอ้าวจะทำไงอ้าวจะเตะฟองเบียร์แล้วครับฟองเบียร์หลบทันนะครับ โอ้โห เอาครับ คราวนี้คุณเอกชัยยังสับสนอยู่ครับว่าลูกบอลอยู่ตรงไหนคุณเติร์กก็พยายามช่วยสุดฤทธิ์ครับบอกทิศทางบอล เอกชัยมาแล้วครับ โอ้โหเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับลูกแรกทีมนักฟุตบอลก็ทำคะแนนไปได้1แต้ม ในเวลา2นาทีครับ ต่อมาเป็นที่คุณชนานันท์ป้อมบุปผานะครับต้องทำการหมุนตัวบ้างหมุนแล้วเวียนหัวเลยครับหาทิศทางอะไรไม่เจอเลยเดินมึนเลยครับอ้าวน้องพิตตี้ก็พยายามช่วยปั่นกันสุดฤทธิ์ครับตอนนี้แล้วไม่รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนครับ ห้ามโดนตัวน้องพิตตี้นะครับห้ามโดนตัวเดี๋ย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 วนี่จะเอาตัวไปสีท่าเดียวเลยครับนะต้องช่วยกันดันออกมานะครับเดี๋ยวจะเป็นอนาจารซะก่อนนะครับอีกอย่างโค้ชปิงหวงด้วยครับลูกทีมโค้ชปิงนี่ train มาอย่างดี โอเคครับเริ่มแล้วครับเริ่มหาลูกฟุตบอลแล้วไม่รู้จะใช้มือหาทำไมน้องๆก็ปั่นเต็มที่ครับ
หันขวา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  ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยโอเคตรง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับทำไมต้องทำมืออย่างนั้นครับทำไมต้องทำมืออ้าวแล้วน้องดรีมมี่มาขวางอย่างนั้นทำไมอ้าวถ้าโดนนี่ฟาวนะครับโดนตัวฟาวเลย
ตรงตรงตรง
เพื่อนให้ดี
อ้าวคุณเอกชัยก็นี่ก็ปั่นเพื่อนแทนที่จะช่วยเพื่อนนะครับดันปั่นเพื่อนเข้าไปอีก
ยิงเลยยิงเลย ไปแล้วโอ้ยขวาหน่อยขวา
ครับเอาครับ
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
จะหาลูกบอลเจอไหมเดินใกล้เข้ามาแล้วน้องฟองเบียงครับงัดทีเด็ดมาขวางอีกแล้วมีโอ้โหแบบ
ขวาขวาขวา หันหลังหันหลังหันหลัง
ทีเด็ดคือหลอกล่อคู่ต่อสู้ได้ดีครับด้วยท่าเต้นของน้องฟองเบียร์
หันหลัง หันหลังหันหลัง หันหลัง
ๆตรงอย่างเดียว
หันหลังขวาหน่อยขวาหน่อยขวา
เอาครับหมุนตัวคุณเติร์กบอกทิศทางแล้วเตะแล้วครับเตะแล้วครับเข้าไหมเข้าไหม
เพราะซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลย
ไม่เข้าครับลูกออกข้างประตูแทนครับ
ไป2 นาที
คราวนี้ครับถ้าคุณชนานันท์เตะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนให้เพื่อนในทีมเข้ามาเตะแทนซึ่งนั่นก็คือคุณเติร์กนั่นเอง
ได้หรือไม่นะครับ
และคนที่3ครับมาที่คุณเติร์กคราวนี้น้องๆพริตตี้ไม่เชื่อใจครับต้องมาเช็คความปลอดภัยของผ้าปิดตาโอเคครับ โอ้โหนี่ไม่ไว้ใจกันขนาดหนักนะครับต้องใส่2ชั้นกันเลยทีเดียวคุณเอกชัยนี่สะใจน่าดูเลยครับสะใจไม่ใช่อะไรครับก็แอบอิจฉาเหมือนกันที่น้องๆพริตตี้เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับโอเคครับ
ยิงไข่เลยเหรอเดี๋ยวเป็น18บวกนะ โอเคผมจะเริ่มนับเวลาต่อนะถ้าช้านี่ผมปรับฟาวเลยนะแพ้เลย
โอเคครับ เมื่อคุณเติร์กพร้อมแล้วก็เริ่มทำการจับเวลาคุณเติร์กเริ่มหมุนตัวแล้วครับคุณเอกชัยช่วยจับหมุนตัว เอาครับเอาครับ ครบ3รอบแล้วเริ่มเกมได้ทันทีเอาครับคุณชนานันท์เริ่มมาบีฟแล้วครับว่าต้องเดินไปทางไหนทุกคนพยายามช่วยกันปั่นครับ เชื่อไม่ได้เลยครับน้องพริตตี้พวกนี้มาเพื่อโกงโดยเฉพาะนะครับลูกบอลอยู่หลังน้องฟองเบียร์ครับอ้าวนี่มันว่ายน้ำแล้วนะครับไม่ใช่เตะฟุตบอลมาว่ายน้ำหรือเตะบอลอ้าวน้องดรีมมี่ถึงเนื้อถึงตัวนะครับดีนะครับที่เป็นน้องดรีมมี่จับนะครับถ้าจับเองนี่ผมปรับฟาวทันทีถ้าจับเองปรับฟาวทันที เอาครับอ้าวจะโดนอีกแล้วมือ อ่ะเตะอะไรครับเตะลมครับคุณเติร์กเตะลม เป็นนักบอลไทยลีกมาก่อนแต่ตอนนี้ skill การเตะบอลหายหมดครับเมื่อเจอสาวๆอ้าวแข่งฟุตบอลนะครับไม่ใช่แข่งกระทิงโอ้โหทำท่าจะพุ่งชนท่าเดียว ครับเอาแล้วจะหาลูกบอลเจอหรือไม่ เพื่อนๆช่วยกันลุ้นเต็มที่ครับพยายามสั่งการครับว่าต้องเดินไปทิศทางไหน คุณเติร์กบอกไม่รู้เรื่องแล้วครับตอนนี้เสียงพริตตี้เต็มสองรูหูเลยไม่รู้จะฟังเสียงเพื่อนยังไงพยายามเดินครับเดินเดินมาที่ลูกบอลถึงไหมเตะอะไรเตะลมครับเตะลมตลอดครับ บอกแล้วครับว่าเกมนี้ดุเดือดจริงๆ ครับน้องฟองเบียร์ครับพยายามหลอกล่อพี่เติร์กสุดฤทธิ์ครับ ดูครับว่าจะ เตะลูกบอลได้ไหมน้องนานาก็เข้ามาปั่นช่วยด้วยครับ มีการเขี่ยบอลหลบนะครับเขี่ยบอลหลบ นี่มันรังแกคนตาบอดชัดๆเลยเอาครับเอาครับ เติร์กกำลังใกล้ลูกบอลเข้าเรื่อยๆพลาดครับเตะลมอีกแล้วคุณเอกชัยเข้ามาบีบเพื่อนเลยครับ ถอยถอยจะถึงลูกบอลแล้วจะถึงลูกบอลแล้วจะทำประตูได้หรือเปล่าจะทำประตูได้หรือเปล่า โอ้ เข้าจนได้ครับ go go
ฟังผู้หญิงบ่อยไง ฟังผู้หญิงเยอะเราเริ่มเป๋เห็นไหมชีวิตใหญ่ฟังผู้หญิงเยอะ
บอกเลยนะครับว่าก็สรุปนะครับการแข่งขันฝั่งทีมนักฟุตบอลใช้เวลาไปทั้งหมดถึง5 นาที
กล้องไหนกล้องไหนผมบ่นเพื่อนได้ฟัง
มา
ทีละคนสัมภาษณ์ทีละคน
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับว่ารู้สึกไงการแข่งขันครั้งนี้
จริงๆอ่ะทีมเราเอาชนะได้ไม่ยากหรอกแต่ทีนี้พอมีผู้หญิงปุ๊บเราเนี่ยเสียงผู้หญิงมันมาเลยทำให้ลูกทีมผมเขวนิดนึงเมื่อกี้นะเสียงผู้หญิงเนี่ยฟังเนี่ยผู้หญิงไม่ฟังผมเลยอ่ะโอ้โหตายแล้ว
ตายแล้วคุณเสียคนเพราะผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยกูจะเสียคนเพราะผู้หญิงเนี่ย
ผมอ่ะเชิญพี่อ่ะทูมาช่วยผมนะ
ไม่เมื่อกี้พี่เห็นบททำโทษแล้วพี่เลยโอ๊ย
ยอมเลย
ยอมเลยอ่ะ
ใช้เวลานานสุดเลยเนี่ย
ยังไงล่ะเราไม่ได้ฟังเพื่อนเลย
ไม่ฟังแหละ
ฟัง
แต่คนเราพอได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยมันก็เริ่มธรรมดา
เสียงผู้ชาย
มีหลงทางไหมว่า
เหมือนนิดนึง
แล้วคุณชนานันท์ครับคิดยังไงครับกับการที่
ก็ยากครับ
ได้ทำลูกไหม
โอ้แต่เมื่อกี้
ไม่ได้ยิงลูกเลยครับ
ไม่ได้ยิงลูกเลย
ทำไปเรื่อยเลยหาบอลไม่เจอ
คุณเป็นเจ้ากองหน้าเลยนะเนี่ยโอ้โหคุณพลาดกับเกมนี้ได้ยังไงเนี่ย
คุณต้องกลับไปดูเทปนี้นะคุณเข้าบ้านไม่ได้เมื่อกี้น้องๆโอ้โหจับตูดจับคอจับหู คุณเข้าบ้านได้แน่นอนอ่ะเทปนี้ผมบอกให้เลย
โอเคผมมาสรุปผลคะแนนกันเลยดีกว่านะครับ น้องๆพริตตี้ใช้เวลาทั้งหมด3 นาที ยิงไปทั้งหมด3 ลูกส่วนนักฟุตบอลใช้เวลาไป5 นาทียิงไปได้แค่2 ลูกดังนั้นทีมนักฟุตบอลเป็นฝ่ายที่แพ้ครับ
ผมตั้งใจแพ้จากบ้านแล้วครับ
ตั้งใจแพ้จากบ้านเลยที่คุณหวังอะไรวะเนี่ยคุณหวังอะไรวะ
บทลงโทษเมื่อกี้ผมยอมแพ้เลย
คุณรู้เหรอว่าบทลงโทษคืออะไร
ไม่รู้ก็ยอมไปก่อนไง
เป็นไงบ้างครับที่เป็นฝ่ายผู้ชนะในวันนี้กับทีมโค้ชปิงปิง
พวกเรามาแบบโค้ชดิวมาดี train มาดีนะใช่ค่ะพวกเรามาแน่นค่ะวันนี้
วันนี้มาแน่นเลยเหรอครับ
แน่นเลยค่ะ
ฝีมือใช่ไหมครับที่แน่นฝีมือ
เหนื่อยมาก
โอ้นี่ก็ตรงไปโอเคเป็นไงบ้างครับที่วันนี้เอาชนะทีมนักเตะทีมไทยลีกได้เนี่ย
จะบอกว่านี่แค่แมตช์แรกเท่านั้นนะคะ แต่เราก็จะไม่ยอมค่ะเราจะชนะทุกแมตช์เพื่อที่จะได้
คิดว่าแมตช์หน้าเดือดกว่านี้ไหมครับ
เดือดกว่าอยู่แล้วค่ะ ชิว
ชิวๆโอ้โหเป็นไงครับทีมโค้ชปิงทีมโค้ชปิงผมบอกแล้วว่าผมฝึกมาดีบอกเลยนะครับว่าเกมวันนี้ดุเดือดมากเพราะวันนี้เราส่งน้องทั้ง8คนมาปราบ3นักเตะ ดูกันเลยครับว่าน้องทั้ง8คนเนี่ยจะสามารถแย่งชิงบอลจาก3นักเตะได้ไหมเรามาดูในเกมลิงชิงบอลที่ดุเดือดที่สุดเท่าที่โลกจะเคยมีมา
เกมลิงชิงบอลการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น2แมตช์ครับแมตช์แรกพริตตี้ทั้ง8จะต้องเป็นลิงอยู่ในวงล้อมของนักเตะทั้ง3ภารกิจของน้องๆก็คือแย่งชิงลูกบอลจากการเลี้ยงลูกจากนักเตะทั้ง3คนให้ได้ครับโดยถ้าลูกออกจากวงล้อมกลางสนามหรือพริตตี้รับลูกได้เมื่อไหร่คือจบเกมทันทีและแมตช์ที่2คราวนี้นักฟุตบอลทั้ง3จะต้องเป็นลิงแย่งบอลจากวงล้อมของสาวๆทั้ง8คนให้ได้ในกติกาแบบเดียวกันเพิ่มเติมคือนักฟุตบอลต้องต่อให้น้องๆพริตตี้ต้องเตะแย่งแบบทีมเวิร์กจับมือแบบหน้ากระดาน3คนเท่านั้นครับ
มาไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มกันที่แมตช์แรกนะครับสำหรับเกมลิงชิงบอลซึ่งรอบนี้นะครับพริตตี้ต้องเป็นลิง เติร์กเป็นฝ่ายเริ่มคิกออฟก่อนครับส่งบอลให้เอกชัยสำเร่ซึ่งนักเตะจะสามารถครองบอลได้แค่2จังหวะเท่านั้นนะครับตอนนี้ส่งบอลไปที่ชนานันท์แล้วชนานันท์เคลียร์ไปให้เติร์กเติร์กเตะกลับมาให้ชนานันท์อีกครั้ง น้องหลิงพยายามเข้ามาแย่งบอลครับ เติร์กครองบอลอีกครั้งครับสาวๆเข้าไปกรูกันที่พี่เติร์กคนเดียวเติร์กชิปโด่งไปที่ชนานันท์ชนานันท์รับบอลด้วยเข่าอย่างแม่นยำจังหวะนี้เทพมากครับส่งให้เอกชัยเอกชัยส่งกลับน้องๆพริตตี้สับสนกันใหญ่แล้วครับ เติร์กสับขาหลอกครับก่อนส่งบอลไปให้เอกชัย เอกชัยส่งบอลฝ่าพริตตี้ไปหาชนานันท์ก่อนที่เติร์กจะบุกเข้ามาแล้วครับพริตตี้เข้ามาลุมเติร์กแล้วครับจะเป็นไงจะเป็นไงจะเป็นไงและก็เป็นน้องปุ้มปุ้ยครับที่เตะปัดบอลออกนอกวงล้อมนักเตะได้สำเร็จนะครับน้องๆตอนนี้ดีใจกันยกใหญ่เกมนี้เท่ากับว่าน้องๆพริตตี้ใช้เวลาแย่งบอลไปทั้งสิ้น41 วินาที
เมื่อกี้ผมโดนประกบติดเลยครับเมื่อกี้ไม่ห่างเลยโอ้
มาต่อกันที่แมตช์ที่2ครับคราวนี้นักฟุตบอลต้องเป็นลิงกันบ้างเริ่มเกมมาไม่นานครับน้องฟองเบียร์งัดทีเด็ดมาหลอกล่อนักเตะเลยครับโอ้โหลีลาบาดใจจริงๆ
โอเค นี่คือตัวเด็ดของทีมผมครับ เดี๋ยวนักบอลแตะ กัน
แม่จริงๆเลยครับคนนี้นักบอลถึงกับเข่าอ่อนทำท่าจะยอมแพ้ไปแล้วครับตอนนี้นักบอลฮึดแล้วฮึดขึ้นสู้แล้วแต่ว่าน้องฟองเบียร์ก็ยังไม่หยุดนะครับยังเต้นต่อยาวไปยาวไป
มา แย่งลูกบอลครับ จำโกของตัวเองให้ดีว่าต้องแย่งลูกบอล
นักบอลจะบุกแล้วครับแต่ฟองเบียร์เตะออกทันทีส่งให้น้องปุ้ยปุ้ยแต่น้องปุ้ยปุ้ยเตะส่งมาให้แนนนี่
เต็มที่ครับ
นักเตะของเราตอนนี้ได้แต่เดินมึนๆครับ ตอนนี้ไม่ออกลวดลายอะไรเลย นอกจากตามบอลต้อยๆ ลูกไปเข้ามือของน้องนานาเข้าครับ ตอนนี้นักเตะเข้ามาขวาอ้าวย้อนบอลครับย้อนบอลกันแล้วแนนนี่โยนบอลไปให้น้องหลิง หลิงวางลูกที่พื้นกำลังจะเตะส่งแต่เติร์กและเอกชัยเตะออกวงล้อมได้สำเร็จครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกมนี้นักเตะทำเวลาไปได้ทั้งหมด 44 วินาที นัดหน้าล้างตามาแน่ การแข่งขันอันดุเดือดครั้งใหม่ ระหว่างนักเตะไทยพรีเมียร์ลีก และทีมสาวพริตตี้สุดเซ็กซี่สองทีมเร่งเสริมขุมกำลัง พร้อมท้ารบอีกครั้ง ในแมตช์ล้างตาสุดตื่นเต้น เร้าใจและเซ็กซี่ พร้อมแล้วที่จะระเบิดความมันกับขำกลิ้งปิงกะเติร์ก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และร่วมสนุกด้วยการทายผลฟุตบอล ด้วยการคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอ พร้อมลุ้นของรางวัลโดนๆส่งตรงถึงมือคุณแน่นอน